เข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Use File นะคะ ก็คือไฟล์งานเดิมนะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าระยะห่างค่ะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Don't Use ค่ะ เป็นการหาค่าระยะห่างจากพื้นที่จริงนั่นเองนะคะนะคะ จะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ค่ะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ สาม ของเราค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สามศูนย์สอง อาร์ มือ สอง ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ เมื่อมายังหน้าที่สองแล้วนะคะ ให้กดเข้าที่โปรแกรม เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม MLM นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ สอง ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Use File นะคะ ก็คือไฟล์งานเดิมนะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วเรียกขึ้นมาคำนวณหาค่าระยะห่างค่ะ ส่วนที่ เอฟ สอง นะคะ Don't Use ค่ะ เป็นการหาค่าระยะห่างจากพื้นที่จริงนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ เอฟ สอง Don't Use ค่ะ แล้วเลือกที่ เอฟ สอง Don't Use ค่ะ สำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B แล้วจากจุด A ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่หนึ่งนะคะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นการหาค่าระยะห่างจากจุด A มาจุด B แล้วจากจุด B ไปจุด C ค่ะ โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่สองนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะสาธิตกันทั้งสองรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่รูปแบบแรกก่อนค่ะ ให้เลือกเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะจะขึ้นเป็น step ที่หนึ่งนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ หรือว่าจุด A นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Match ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นเป็น step ที่สองให้เราค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองหรือว่าจุด B ของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องนะคะมายังจุด B หรือว่าจุดที่สองของเราแล้วนะคะ ให้กด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ ห้า เซน สาม มิลค่ะ นี่จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C กันค่ะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราหมุนตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สามของเราค่ะ หรือว่าจุด C นั่นเองนะคะ เมื่อหมุนตัวกล้องมายังจุด C หรือว่าจุดที่สามของเราแล้วนะคะ ให้กด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ สี่สิบสี่ เซน สอง มิลค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนะคะ ในรูปแบบแรกนั่นเองนะคะ หรือว่าการอ้างอิงจากจุด A หรือว่าจุดที่หนึ่งของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันในรูปแบบที่สองค่ะ ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ จากนั้นค่ะให้เลือกเข้าที่ MLM เอฟ สอง ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ เอฟ สอง Don't Use นะคะ กดที่ เอฟ สอง Don't Use อีกครั้งค่ะ แล้วเลือกเข้าที่รูปแบบที่สองนะคะ เอฟ สอง ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นโชว์เป็น step ที่หนึ่งค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเราค่ะ จากนั้นค่ะให้เรากด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นเป็น step ที่สองนะคะ ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเราค่ะ หรือว่าจุด B นะคะ เมื่อเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองหรือว่าจุด B เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็ได้คำนวณค่าระยะห่างนะคะ จากจุด A มาจุด B ให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ สามสิบ เซน แปด มิลค่ะ นี่จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุด A มาจุด B ค่ะ หรือว่าจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ค่ะ ให้กดที่ เอช ดี เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สามของเราค่ะ หรือว่าจุด C นั่นเองนะคะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สามหรือว่าจุด C ของเราแล้วนะคะ ให้กด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ให้เราแล้วนะคะ ให้เราดูที่ค่า ดี เอช ดี ค่ะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เซนค่ะ นี่จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุด B มาจุด C ค่ะ หรือว่าจุดที่สองมายังจุดที่สามนั่นเองนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดในรูปแบบที่สอง โดยอ้างอิงจากจุด B หรือว่าจุดที่สองนั่นเองค่ะค่ะและนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม MLM ทั้งสองรูปแบบนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่สาขารังสิตนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ